แต่งประโยคโดยให้มีคำต่อไปนี้ อยู่ในประโยคเดียวกัน 1. ความสุขวันศุกร์ วันศุกร์ฉันมีความสุขมากๆเลย 2. สระน้ำสระบุรี ฉันเล่นสระน้ำที่สระบุรี 3. ให้ของร้องไห้ ฉันไม่ให้ของเล่นน้องน้องจึงร้องไห้ 4. หน้าม้าน่ารัก ฉันตัดผมหน้าม้าหน้าตาน่ารัก 5. ข้าศึกสึกหรอ ข้าศึกที่ทำให้เหล็กสึกหรอเป็นสนิม 6. ลดราคารถยนต์ ฉันจะซื้อรถยนต์ลดราคา 50% เลย 7. บรรเลงบันเทิงพ่อดูรายการบันเทิงเขาบรรเลงเพลงเพราะมากๆ 8. วันจันทร์ลูกจันทร์วันจันทร์มีตลาดนัด แม่ซื้อลูกจันทร์ไว้ใส่บาตร บ๊ายบาย จุ๊บๆแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย